สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องยูทูบท้าวค่อล่อ ศิลาลาดครับ ครับ มื้อนี้ก็ต้นกับพี่กรณ์แล้วก็ท้าวค่อล่อครับ ก็สิพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะ หลังจากที่มื้อวานบ่ได้มาครับ มื้อวานนี่ฝนตกแฮงครับพี่น้อง บ่มีเสื้อกันฝนก็เลยบ่ได้พากันมาเนาะครับเนาะ ตามมาลุ้นนำกันครับ สิหมานหรือบ่หมานครับ คือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ 10 นาทีแรกเนาะ ก็สิพาพี่น้องย่างแบบบ่ตัดเลยเนาะ พี่น้องจั่งสิได้แบบว่ามีความรู้สึกคือจั่งได้มาย่างนำจั่งซี้แหมครับพี่น้อง ก็เข้ามาโดนเติบแล้วล่ะครับ เข้ามาตั้งแต่ 6 โมงกว่าแล้ว 6 โมง 2 นาทีแล้ว ตอนนี้จักโมงแล้วบุ ตอนนี้เท่าใดแล้วบุ เดี๋ยวเบิ่งก่อน 6 โมง 49 พู้นแล้ว เฮาย่างมา 30 นาทีกว่าๆ 40 นาทีกว่าๆ ตอนนี้บ่แม่น 30 นาทีกว่าๆ เฮาย่างมา 37 นาทีแล้ว ตั้งแต่เข้ามามื้อนี้บ่พ้อเห็ดปวกเลยเนาะ ค่อล่อ มีเห็ดระโงก แล้วก็เห็ดเขาไค แล้วก็เห็ดดินครับพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งขี้จวกพ้อดอกเดียว ตั้งแต่ย่างเข้ามานี่ ก็มันมืดอยู่ครับพี่น้อง กล้องของน้องค่อล่อก็เลยถ่ายบ่ได้เนาะ เพราะว่ากล้องตัวนี้ถ้าแสงน้อยมันถ่ายบ่ได้ครับ เก็บเลยค่อล่อ เห็ดดินครับพี่น้องครับ พู้น พู้นค่อล่อดอกหนึ่ง นี่ค่อล่อดอกหนึ่ง เดี๋ยวพ้อเห็ดไคดอกงามๆ สิพาไปเบิ่งไกลๆ เด้อครับพี่น้อง อันนี้มันเป็นเห็ดดินอยู่ครับ เห็ดดินก็ออกห่างๆ แหละครับพี่น้อง ไอ้ก้อน ถ่านำแหน่เปียง เพิ่นฟังฮู้เรื่องบ่บุ ค่อล่อ ถ่านำแหน่เปียง แปลว่าอะไร บ่สิว่า ฟังบ่ฮู้เรื่องย่างไปต่อ เอาหมวกคือไปห้อยอยู่พุ้น เอามาในขอเลาะ ติดหนามห้อยต้องตอนอยู่พุ้น เอาถือไว้ให้แหน่แป๊บนึง นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องเพิ่นถามว่าใช้กล้องอิหยังถ่ายมันคือชัดแท้ อันนี้เป็นกล้องของช่องยูทูบต้นกับกรบ้านดงหมากไฟนะครับเนาะ ก็สิเป็นกล้องดิจิตอลครับพี่น้อง ถ่ายเพื่อความคมชัดให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับ มันเวลาฝนมันตกเนี่ย ผมก็สิสลับเป็นมือถือถ่ายครับ เวลาผมเอามือถือมาถ่ายเสียงมันสิเบาเบาเลยครับพี่น้อง มันสิเว้าบ่ค่อยได้ยินครับ เป็นจั่งใดล่ะครับ เห็ดหยังล่ะ แม่นอยู่บ่ ไส อ๋อ เละเรียบร้อยครับแล้ว เละไปนั่น <laughs> หล่นกับมือ นี่คือเห็ดปวกเนาะ แนมไกลๆ อันนี้พี่น้องก็สิว่า คือไปย่างนำก้นกันเด้อบัดนี้ โอ้ย ก่อนพ้อเห็ดเขาไคแล้วพี่น้อง ที่ย่างนำก้นกันนี่ก็คือเก็บบรรยากาศครับพี่น้องครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง 10 นาทีแรกเนาะครับเนาะ บัดยามครบ 10 นาทีก็สิแยกกันไปหาแล้วครับ เอามาขอละ เห็ดเขาไคครับพี่น้องครับ ติดง่าไม้บ่ขอละ ตัดบ่ขาด งามอยู่ครับพี่น้องครับ เห็ดเขาไค เอามีดมาจักอันล่ะ เฮามาสองคน สามคน แต่เอามาโชว์กันนะ ขอละมีดเฮา นี่ สองอันครับพี่น้องครับ ของท้าวยูทูบ เอ้ย ของท้าวยูทูบนะ ของช่องยูทูบท้าวขอลอครับ ของต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ เดี๋ยวครบ 10 นาทีก็สิแยกกันหาแล้วล่ะครับพี่น้องครับ พามาย่างก่อนเนาะ บัดนี้ก็สิว่าเป็นหยังต้นคือบ่เก็บซอยอีกเด้อบัดนี้ ก็ต้นเป็นคนถ่ายวิดีโอครับพี่น้องครับ ถ้าต้นไปเก็บซอยก็บ่มีแนวตั้งกล้องจั่งซี้เนาะ ก็บ่ได้ถ่าย พี่น้องก็สิบ่ได้เบิ่งจั่งซี้ล่ะครับ ทำหน้าที่คนละอย่างครับพี่น้อง กลับไปฮอดบ้านต้นก็เป็นคนตัดต่อให้น้องค่อล่อ แล้วก็ตัดให้ช่องต้นกับปอนนำนะครับเนาะ ควบหน้าที่สองตำแหน่งครับ แต่ว่าบ่แม่นช่องของต้นเด้อครับ ของน้องค่อล่อครับ ค่อล่อ ค่อล่อ เห็ดระโงกค่อล่อ ฮะ เห็ดถ่านตัวนั้น เห็ดถ่าน
ตัดออกเลยบ่
ใช่
ตัวนี้มัน
เอาแต่ขี้ดินออกก็ได้ ปะ นั่นเห็ดอิหยังอยู่ต้นน่ะ เห็ดเผิ้งขาลายบ่นั่น เห็นบ่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง
สองดอก
บ่มีคนเห็นแท้ๆ ว่าหั่น ป๊าด พี่น้องเบิ่ง แม่นบ่ ค่อล่อ มาเบิ่งกันน่ะ โอ้ย สองดอกเลย แม่นอีหลี โอ้ ค่อล่อ เห็ดเผิ้งขาลายออกตอนนี้ นี่แหละมันแกงแซ่บครับพี่น้องครับ มันสิออกรสชาติขมนิดๆ ครับพี่น้อง บ่ถึงกับขมปี๋คือจั่งเห็ดขมนะครับนี่ แกงแซ่บ แต่ว่าพี่น้องหลายคนก็สิฮู้อยู่เนาะ เพราะว่าพี่น้องก็เคยกิน บางคนที่อยู่ทางภาคอีสานบ้านเราเนาะครับ แต่ว่าทางพี่น้องที่บ่แม่นคนอีสาน พี่น้องเพิ่นก็บ่เคยกินจั่งซี้นะครับ แกงแซ่บเด้อครับพี่น้องครับ เห็ดอิหยังนั่น เอ้า เห็ดพิษ ดอกตุ่มๆ คือจั่งเห็ดปวก อ่ะ ขอเลาะไปทางพุ้น ปีนี้น้องค่อล่อกำลังสิหัดตัดเด้อครับพี่น้องครับ กำลังสิหัดตัดขาเห็ด กำลังสิหัดเก็บครับ ถ้าเก็บดีเก็บบ่ดีหม่องใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะครับเนาะ เพราะว่าน้องยังอายุบ่ทันหลาย ยังบ่ทันเก่งปานใดครับ นี่ก็ละดอกหนึ่ง เห็ดอีหยังนี่ เห็ดพิษหรือเห็ดไข่ขาว เห็ดพิษนั่นน่ะ โอ้ ก็คือจั่งเห็ดไข่ขาวดอกตูมเนาะ แนมเบิ่งไกลๆ ฮะ เออ ออกไปทางขวา หม่องที่เฮามามื้อนั้น จำได้บ่ หม่องที่เฮาย่างสวนกันกับเขาเจ้า เขาเจ้าออกมา เฮาเข้าไป เขาเจ้าบ่ได้จักดอก เขาเจ้าว่าย่างเป็นกิโลกิโลก็บ่พ้อดอกหนึ่ง พุ้นละ เข้าทางป่าทางในพุ้นละ 10 นาทีแล้วตอนละเขาละ เอาครับพี่น้องครับ กะตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 นาทีแล้วเนาะครับเนาะ กะบรรยากาศเวลามาย่างป่าจริงๆ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง โดนๆ จั่งสิพ้อเห็ด หาลางเทื่อก็บ่พ้อเลย 10 นาทีก็สิบ่พ้อจักดอกเลยก็มีครับ หลังจากนี้ก็สิให้น้องขอลอเอาไปถ่ายเนาะครับเนาะ ย่างหาใกล้ๆ กันนี่แหละ มาลุ้นเห็ดนำท้าวขอลอต่อนะครับ เออ เห็ดขี้เถ้า เออ เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวกล้องให้ขอลอกัน เอาขอลอ ดอกนี้ก็งามครับพี่น้องครับ เห็ดระโงกสองดอกนะครับเนาะ ดอกหนึ่งครับ ระโงกบานแล้วนะครับพี่น้องครับ ระโงกขาว ระโงกเหลืองน้อยครับพี่น้อง ก็บ่น้อยปานใดดอกเนาะ ดอกใหญ่แน่อยู่ แต่ก็บ่ใหญ่แฮง เอามาอีกก่อนนะ เกิดอยู่ดอกเดียวครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ ดอกตูมครับพี่น้องครับ ไข่เขียวครับพี่น้องครับ เห็ดไข่เขียว นี่ครับพี่น้องครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ เกิดดอกเดียวนะครับพี่น้องครับ เห็ดเขาไข่เขียวครับพี่น้องครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ เห็ดอะไรพี่กรณ์
ข้าวไข่
ข้าวไข่เขียว
ดูกัน
โอ้ งามครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งฮากมันนำเด้อไอ้กรณ์ ดอกบานแล้ว จกเอา มันมีเสียมก็จกเอา
เดี๋ยวตอน
ส่ำนั้นล่ะ ที่เหลือก็เป็น มันเป็นเชื้อเป็นหยังมันต่อไป เห็ดเขาไข่ครับพี่น้องครับ เห็ดไข่เขียว พุ้นน่ะ เห็ดเขาไข่ตูมครับพี่น้องครับ กำลังสิบาน นี่ครับพี่น้องครับ เห็ดไข่
ดูก้านซะก่อน
เต็มกล่องในมือเจ้า <laughs> งามอยู่ ไข่เขียวครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งครับ กำลังโผล่ดินขึ้นมาครับพี่น้องครับ สวยๆ เลยครับ ครับพี่น้องครับ ก็สิพากันเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะครับ นี่ก็เป็นผลงานเห็ดของเฮาครับ นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าหาไปกว่านี้ก็สิได้จนว่าสิเต็มกะต่าพุ้นล่ะครับ เพราะว่าเห็ดมันกำลังเริ่มออกเนาะครับเนาะ ตอนที่แรกก็ย่างหา บัดมันก็โดนๆ เทื่อพ้อเนาะ บัดพอเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนหม่องก็พ้อครับพี่น้องนี่ แต่ว่ามันหิวข้าวแหมครับพี่น้องครับ ห่อข้าวมาอยู่มื้อเช้า แต่ว่าห่อข้าวก็บ่มีกับข้าว ว่าสิมาซื้อเอาต่อหน้า ร้านเพิ่นก็บ่ทันเปิด สุดท้ายก็ได้ตั้งแต่ข้าวเหนียวมาครับ ก็เลยพากันหิวข้าวแล้วสิกลับบ้านแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับ ก็ฝากติดตามช่องยูทูบท้าวค่อล่อ ศิลาลาดเอาไว้ถ้าเบิ่งคลิปใหม่ๆ เนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ